สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายใสมาถ่ายอั่นท้องฟ้าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเป็นเวลาเกือบหกโมงเอ้ยเกือบทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะอีกบ่กี่นาทีก็ทุ่มหนึ่งจ้ะท้องฟ้าเฮาก็สีเหลืองสีส้มงามปานหยังจ้ะอืมอีกบ่กี่นาทีก็ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะท้องฟ้าเหลืองๆแปลกๆยายใสก็ตอนแรกว่าเอ้าจะบ่ถ่ายดอกบัดนี้อดบ่ได้เพราะว่าเขางามเหลือเกิน ไปถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เมืองไทยอุดรเนาะจ้ะเนาะบ้านยายใสอยู่อุดร เป็นทุ่งนาอยู่ทุ่งนาโอ้ยท้องฟ้าสวยงาม อืมท้องฟ้าเหลืองอร่ามงามเนาะจ้ะเนาะ หาเบิ่งได้ยากจ้ะท้องฟ้าแบบนี้สีแบบนี้มาหาเบิ่งได้ยาก มีเทื่อหนึ่งยายใสเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะแต่ว่าก็สิบ่บ่หลายปานนี้จ้ะนี่เขากระจายไปทั่ว กระจายไปทั่วเลยจ้ะมื้อนั้นยายใสถ่ายจะเป็นแค่จุดๆ อันนี้เขากระจายไปทั่วท้องฟ้าตรงบางจุดก็แดงเนาะจ้ะเนาะแดง เป็นแดงแดงสีสีชมพูบางจุดก็สีเหลืองโอ้ยงามอีหลีของจริงงามกว่าในรูปเด้อจ้ะเนาะของจริงจะแจ้งสว่างไสวกว่าในรูปจะครึมๆยายใสถ่ายมาจะเป็นครึมๆแต่ว่าของจริงจะสว่างไสวกว่านี้เนาะจ้ะเนาะอืมท้องฟ้านี่งามอีหลีฝนจะตกบ่หรือเป็นหยังคือเป็นสีนี้เนาะจ้า เอาไว้เท่านี้กันเนาะจ้ะเนาะยายใสถ่ายมาให้เบิ่งเวลาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะทุ่มหนึ่งแล้วเพื่อนๆมาเบิ่งอะไรอีหยังอีหยังมีหยังยายใสก็ถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะทุ่มหนึ่งตรงเป๊ะเลย สวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ